ปกติแล้วเราจะอยู่ที่ทำงาน เมื่อขันสกรูฟิลิปชนิดนี้ให้แน่น ใช้ปลายหนังธรรมดาบิด หลุดออกอย่างง่ายดาย บิดยากมาก วันนี้ขอแนะนำแหวนแม่เหล็กแรงสูง หลังจากขันสกรูเรียบร้อยแล้ว ไม่สามารถคลายออกด้วยมือ ไม่หลุดง่ายถ้าเขาแบบนี้ เหมือนกับการขันสกรู ผ่อนคลายมาก ท่อเหล็กหนาขนาดนี้ก็ขันเกลียวได้ มันสะดวกมากที่จะใช้
ถ้าทำบ่อยๆ ลองดูที่นี่ครับ เรามาเปรียบเทียบกันเลย มาดูผลกระทบของมันกันดีกว่า เสื้อคลุมธรรมดา ไม่มีแรง ลองดูสิ เวลาใช้งานก็ถือได้ด้วยมือแบบนี้ ยังหลุดง่ายมาก ลองใช้ฉันเป็นผู้ช่วยนี้เพื่อทดสอบ ลองคลิกที่ปุ่มด้านบน เรามาทำและดูผลลัพธ์กันดีกว่า แต่ก็มีข้อเสียเช่นกัน ฉันไม่สามารถสกรูไปจนสุดได้ ฉันยังต้องถอดมันออก แล้วบิดอีกครั้ง มันไม่สมบูรณ์แบบเช่นกัน วันนี้ผมอยากจะแนะนำแหวนแม่เหล็กนี้ให้ ด้านหน้ามีวงแหวนแม่เหล็กแรงสูง แม่เหล็กมีความแข็งแรงมาก ทีนี้ลองใช้มันทดสอบดู ถอดอุปกรณ์เสริมนี้ออก จากนั้นติดตั้งแหวนแม่เหล็กแรงสูง ดูดีๆ ขดลวดนี้สามารถถอดออกได้เช่นกัน มาตอกตะปูกันเถอะ หลังจากคลายเกลียวออกแล้ว ก็เคลื่อนย้ายมันได้ง่ายๆด้วยมือเรา เรามาแขวนประแจเหล็กกันเถอะ ดูว่าประแจจะหลุดหรือไม่ ดูทั้งหมดนี้ไม่มีอะไรหลุดไป เรามาลองกันอีกสักครั้งนะ ดูว่ามันจะแตกหรือไม่ ดูพวกนี้จะไม่หายไป จะรู้แล้วลองอีกครั้ง ผลลัพธ์ดีมาก คุณสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างวิดีโอเพื่อซื้อได้